โอ้วันนี้ควายเนี่ย ไล่ตัวเลยทุกคน ช่วงนี้เขาจะปล่อยเนาะ ก็จะมานอนอยู่ข้างล่าง เที่ยงพี่เนาะ <laughs> คัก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  โอ้คนต้มเหล้าทุกคน ต้มเหล้าเนาะ ต้มอยู่พี่ค่ายอยู่พี่เลยเนาะ
บ่
ค่ายอยู่บ้าน
ขึ้นเฮือน
โอ้คือว่าไปต้มอยู่บ้านคือมาต้มอยู่ใกล้ฮะ โอ้เมื่อยทุกคนเมื่อยนั่งก่อน ออกซิมเหล้าบ้างเนอะทุกคนซิมออกซิมจากหม้อได้เนี่ยนี่ อ้า เริ่มเริ่มสิจางหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ มันสิเต็ม
กินซิมอันนี้จังดี
ตุกแล้วเด้ อืมมา <laughs> อีบ่มีแห้งย่างกลับ <laughs> ไอ้ทุกคนแล้วเราก็เดินทางลงมาที่ อ่า เส้นทางที่ว่าสุดกับนี้นะทุกคนเนาะเส้นทางรถเธอสุดกับนี้เนาะพูนบ่เฮกลงมาแต่หึ่งๆลงมาแต่บ้านเนาะก็เป็นทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ เส้นทางรถก็ถือว่ามาหมดกับนี้เนาะ บ่เฮกจะจอดรถไว้นี้แล้วก็จะพาทุกคน ย่างไปเนาะ ก็คือ สนามเขาเจ้าก็จะอยู่ฟากนั้นทุกคนเนาะเราจะเดินทางลงไปนี้แล้วก็สิขึ้นไปหันแล้วก็จะเป็น สลัมเขาอยู่หันนะทุกคน สันเฮาเดินทางไปเลยเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่เข้าใจคือกันนะว่าเป็นหยังไปเฮ็ดสลามอยู่เบื้องนั้นเนาะ ทั้งๆที่เฮ็ดอยู่เบื้องนี้ก็ยังก็ได้นะทุกคน แต่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่พูดเนาะ รถจักรบ่สามารถเอาไปได้แล้วเนาะถือว่าฮอดแต่บ่อนนี้ทุกคน ออกจากนี้ก็ถือว่าย่างไปเนาะ คือตัวอย่างว่าเขาเจ้าสิเปเข้ามาเขาเจ้าก็ขับ อ่าเปมาจากสนามผมแล้วก็ขึ้นมานี้แล้วก็เอาใส่รถจักรอยู่นี้แล้วก็ ไปบ้านเนาะ โอ้ บ่เฮ็ดก็ห้าเข้ามานะทุกคนเนาะบริเวณนี้ อ้าบ่คิดว่าเขาจะสิห้าง อ่าป่าเฮ็ดไร่หลายส่ำนี้เนาะ ถือว่าบริเวณหลายๆกว้างๆแถวๆนี้มันขอบเขตของ บ้านห้วยสะลอดหมดเลยทุกคน นี่ ออกจากนี้ไปก็จะเป็น เป็นป่าไปแนวนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็ได้ลงมาฮอตลุ่มแล้วทุกคน มันก็จะเป็นห้วยน้ำอยู่นี่เนาะ โอ้เป็นป่าใหญ่เลยเนาะ ก็อาจจะมีเลือกป่าใหญ่อยู่แต่แคมห้วยแหละทุกคน อยู่เทิงก็อาจจะบ่เลือกเนาะทาง ที่เราเห็นมาเมื่อกี้แหละบ่ไทยให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็จะเป็นป่าที่ว่าเขาจะห้างไห้หมดเนาะ แต่ว่าลงมาแถวๆแคมห้วยก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ นี่ ต้นไม้ใหญ่มี น้ำห้วยไหลผ่านอยู่นี่เนาะ โอ้ นะ วันนี้มากับน้องทรายนะทุกคนเนาะสอง อ่าวิถีชีวิตและธรรมชาติเนาะ นี่เพิ่นเปิดก็ถ่ายคลิปคือกันเนาะ โอ้อาจจะมีป่าได้เนาะทุกคน ยังคงมี อ่า ป่าไม้อ้อมรอบอยู่แถวบริเวณแคมน้ำนี่ก็ ต้นใหญ่อยู่เนาะ อู้นั่นห่างตอได้ฮะน่ะ เนาะ
แม่น
ห่างตอทุกคน
ไปกินข้าวกันเนาะ ไปขึ้นไปเนาะ
อ่า
กินข้าวอยู่ห้องนี่ก่อน กินไม่ขึ้นบ่
เพิ่นว่าสิกินข้าวก่อนสั่นไปไปใส่ก่อนได้
กินบ่
แวะกินข้าวก่อนทุกคน <laughs> กินข้าวปลาเนาะ
มาได้พี่น้องไปประมาณ ชั่วโมงปัจจุบันนี้ประมาณ ช่วงนั้นนะพี่น้องเลย ว่าย่างมาใกล้เห็นว่าใช้พลังงานได้ไหมครับ
<laughs> โอ้เป็นห้วยน้ำอยู่นี่เนาะ โอ้เย็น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  เดี๋ยวเราสิพักกินข้าวทุกคนเดี๋ยวจังไหนเดินทางขึ้นไปสนามเพิ่นนั้นเนาะ นี่ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มอยู่ที่ห้วยตัวนั้นเนาะตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมา ไกลจะฮอด สลัมเขาเจ้าแล้วเนาะสลัมเขาเจ้าอยู่เฮิงกันทุกคน เนาะก็เริ่มเห็นละเริ่มเห็นหลังคาแล้วเนาะทุกคน ส่วนเส้นทางขึ้นมาก็ สั้นเลยทุกคนเนี่ย <laughs> เป็นทางขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ให้เราก็ เดินทางขึ้นมาฮอดแล้วนะทุกคน สันเฮาขึ้นไป อ่า สนามเพิ่นเลยเนาะ เมื่อยเลย <laughs> ถอนหายใจฮอๆแล้วทุกคน อากาศแห้งแล้งทุกคน เนาะ นี่ แล้วเราก็เดินทางมาฮอดเนาะ บ่เข้าใจคือกันนะทุกคน ความจริงเพิ่นเฮ็ดอยู่ แคมป์ห้วยมันน่าสิดีกว่าเพราะว่าน้ำก็สะดวกเนาะ ขึ้นมาถึงที่ สูงเนาะ ย่างขึ้นภูมาก็ว่าไกลๆ เมื่อยเลยบริก <laughs> หายใจทางปากแล้วเนี่ย นี่เราก็มาฮอตจนได้ทุกคน อึบ โอ้อันนี้เป็นเราเขาเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสลามลามอิดเนาะ โอ้ ควายเต็มกองลางเหือนเลยอันนี้ บ่แน่ใจว่าเป็นบ้านเก่าบ่นะเดี๋ยวไปสอบถามเขาจะเบิ่งทุกคน โอ้อันนี้ควายเนี่ย ไล่ตัวเลยทุกคน ช่วงนี้เขาจะปล่อยเนาะ ก็จะมานอนอยู่ข้างล่าง เที่ยงพี่เนาะ <laughs> คัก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  โอ้ <laughs> สบายดี ฮอตแล้วทุกคน สบายดี
ดีไอ้เวียกเนี่ย
โอ้ยต้องมายามเลยเนี่ย
ยาม
<laughs> โอ้คนต้มเหล้าทุกคน
โอ้
ต้มเหล้าเนาะ ต้มอยู่พี่ค่ายอยู่พี่เลยเนาะ
บ่
ค่ายอยู่บ้าน
ขึ้นเฮือน
โอ้คือว่าไปต้มอยู่บ้านคือมาต้มอยู่ใกล้ฮะ
ขึ้นแม่
โอ้เมื่อยทุกคนเมื่อยนั่งก่อน อ๋อคนต้มเหล้าเองเนาะ
มาจากคน
ซ่อง จักลังขาอยู่เนี่ย สิบปลายเนาะเป็นบ้านเก่าบ่ หรือว่าตั้งมาเฮ็ดสลัม
ต้องเฮ็ดฉลาม เฮ็ดฉลาม
อ๋อ
งัว
อ๋อส
ตั้งเบิ่งงัวเบิ่ง
สลัมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงไก่เนาะ
ไก่เด้ อืม
โอ้สิบปลายก็ครอบครัวทุกคน อ๋อ คิดว่าเป็นบ้านเก่าบ่ที่เดี๋ยวบ่แม่นเนาะบ้านห้วยสะล้อได้ตั้งอยู่หันอยู่แล้วเนาะ
เออบ้าน นี่ฉลาม
อ๋อหม้อนึงนี่เพิ่นเอาจากแก้วนี่เอาจากตุก
ตึกเดียว
ตุกเดียว อ๋อนี่ทุกคน
หลายแหละ
หลังจากที่ว่ามันฮ้อนแล้วคนก็จะตักทิ้มหาน้ำตัวนั้นแล้วก็เอาน้ำเย็นใส่นะขาถ้าเอาน้ำฮ้อนใส่เรื่อยๆแล้วมันจะบ่เป็นกินเนาะ
บ่เป็นกินแล้วกันเอา แนวนั้นน่ะ
อ๋อนี่คนซ่านกระดงนะอู้กระดงงามเว้ย อันนี้ครึ่ง
เนี่ยพ่อความ
ครึ่งทุกคน ไปหอนเขาเนาะตัวนี้เนาะมันจะมันจะห่างเฮ็ดให้เขาเปลี่ยนล้อลงไปเนาะ เป็นกระดงซ่านเองเนาะ เอาหักแท้
มาไหนก็ลอนยืดอะไรกะก็ลอนเอียด
โอ้ย ลงเลย
TikTok itu nan ni.
จะโลจก
ฮอตจนได้ทุกคนน้ำกิน
น้ำกิน
โอ้ยเอาไปหึงก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปกินเอา <laughs> เปิดน้ำกินมาให้กินเนาะ
ไว้นี่
TikTok itu nan tu saya
ตาเดิน
เออ
บันชื่อ
นี่ทุกคน หลังจากที่มันต้มแล้วเนาะมันก็จะย้อยลงมาในนี้ได้เราเนาะ
กินแม่
ซิมเบิ่งแม่ว่าซะ
<laughs> ซิมเบิ่งแม่
<laughs> ลองซิมเราบ้างเด้อทุกคนซิมออกซิมจากหม้อได้นี่นี่ อ้า
ผม
เริ่มเริ่มสิจางหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ มันสิเต็ม
กินซิมอันนึงสิ่งดี
ตุกแล้วเด้ อืมมา <laughs> อีบ่มีแห้งย่างกลับ <laughs> อ๋อ
เราก็โอ้แบบนี้วะนี่เฮ็ดกินคม
อึดเอ็ดอะไม่คุยเนี่ยเรา
ลองสิ่งนี้
คุยัดนะประมาณ
โอ้ก็
นั่นกะลอนนั่นผม
จางสังว่า
ตัวมันก็โลคม
ทางได้บานสามัคคีใส่ทางนี้
ทางนี้
ไปทางลัด
แล้วห้างทางนี้ดิปุตุย
เฮ้ย
ไปทางนี้ก็ได้กันทางน่ะ
ปุตุยเศร้าเดียวจำพี่เนาะ
อืม
แล้วก็ดอยก้าวทางนี้ อืมค่อยก็ห้ากับมันนี่แหละ
ทางด้วยเก้า ฟู
อืม นี่ทุกคน
ที่นักอ่างจังที่ตักได้ว่าอะไรนี่วะ
เขาจะมาตั้งสลามเลี้ยงขวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดให้เนาะ
อืมส่วนลายของให้นี่แหละควายงัวนี่แหละ
ให้ งัวนี่
อืม
ส่วนลาย
โอนทางไปโหน อ๋อค่อยบ่คิดว่าสิห้างไฮไลท์ปานนี้ในบ้านเฮาน่ะมามาเห็นสันป่าแถวนี้บักหลายๆ อันนั้นเขาจะปลูกต้นอย่างนั้นเป็นต้นเป็นต้นอยู่ให้น่ะ
หางวโอ้
เออหญ้าโอ้หญ้างัวโอ้
ยางงัว
เออย่างงัวเนาะ
โอ้ก็บ่แม่นหญ้างัวว่า ให้นั่นบ่ได้ฟันเลยเด้
มันตอนนั้น
อืม
กวดหมด
ค่อยคิดว่ามันเขาจะปลูกต้นอีหยังคือเป็นต้นความจริงมันเป็นแถวเนาะ
ยางงัวโอ้
อืม
อืมเขาจะปลูกหญ้าให้งัว
ดอมในงัดพี่นี่งัด
จุคันซ้ายโอ้โห
โอ้
เล็กกันจุบักเล็กกันโอ้มา
อืมอืมเพราะกสิกรรมเนาะ
อืมพวกกิจกรรม
ตายหุบหมดเลยตัวนั้นตายตอนนั้น
อ่า
เมืองมาเลย
ทำอิฐเอง
มันตอนนั้น
ตอนหัวงานน้ำเก่าอยู่ทางได้เกาะค่อยมานำเจ้าเมืองพรไซตะกี้นะไปทางนั้นแม่นบ่หัวงานน้ำนะ
นั่น นั่น
นี่อยู่หันนั่นแหละ
เออ
ถึงนี่น้อยนี่
ตอนนี้ยังเป็นปลาอยู่ได้ตอนนั้นนะเนาะทางนี้อ่ะ
โอ้
โอ้มีแม่นหมด
นี่พออุ่นนี่เขายังบ่ได้ฟันตอนนั้นน่ะ
เออ ค่อยยางมันนำเจ้าเมืองพรไซตะกี้ยางมาแหละ
เอา
อยู่ข้างขึ้น
ตาดีเบิ่งหั่นน่ะอันพออุ่นนี่นะ
อ่า อ่า
ตา
ตาอันเบิ่งมันอีนี่
อ๋อ
เอาได้ผู้ใหญ่ๆหั่นไปละ
ใบสัตว์
อ่า
<laughs>
นี่ ก็สิบป้ายกว่าหลังคาทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไป
สิบสองสิบสามหลังเนาะ
โอ้ นี่คือยังอยู่ ย้ายไปพุ่น
อืม
แล้วครอบครัวทั้งหมดอยู่นี่ ไป
ไป
มาฮอดจะไหนเนาะ
หรือว่าก่อนสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่านกินสามสิบนาที บัดย่างขึ้นมาเฮืออะไรแค่ย่อยพี่น้อง
อ้าคอไก่ยังบ่เฮ็ดอยู่ออกไปจักเฮือนแด บ่คักเนาะขี้คร้านตัดหลังคาให้มันเนาะ
โอ้ตัวนี้ นี่หวดกระสั้น เล็บเขากระสั้นเองพี่น้องเอ้ย
คัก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 
ละเอียดเนาะเป็นหมดเนาะ หวดกระสั้นเองแอปเขากระสั้นเองให้ก็เฮ็ดกินเองพี่น้อง
อืม
เอออยาก อยากกินซีนกับข้างงัวข้าแบะพี่น้องได้ยินบ่เสียงงัวพุ่น
บ่ยินดีเชียงวัน
พูนพี่น้องอยากกินซีนกับข้างงัวอยากกินไก่กับข้าไก่กินพี่น้องเอ้ย
ชื่อหยัง เคยเห็น
ครูภาพ
ไก่เขากินไก่ข้ากินไก่
เขาบ่ได้อึดพี่น้อง
ครูภาพ
เขาก็อยู่ในเล้าเนาะอืม
เป็นเคยเศร้าเดียว
เขาอยู่ในเล้า
เห็นเคยเซาเดียว
อืมเป็นในครูซ่อนอยู่ที่บ้านสามัคคีไส
เคยหมดเอิ้นน่ะ เอิ้น วันเสาร์เดียว
มามาเชียวเดียว
เออ
ซื้อหยัง
อันซื้อบ่ภาพ
บ่ภาพ
คอยให้ฮู้ติเคยเห็นเนาะ
ซื้อบ่ภาพ
เป็นเฮือนในวัดตอนนั้น
เออ
พี่น้องเราก็มีกินเองอีกว่านิ่มคักพี่น้องเลยโอ้ยโอ้ทงจิ้มเลยพี่น้อง โอ้โห มันกำลังออก โอ้เป็นหมู่บ้านก็เงียบไปหมดพี่น้องนี่เขาจะเอาไปตักน้ำมาเลยพี่น้อง
อ่ะตุกเดียวนึงอันนี้ตรงไปยังเนี่ย
เราต้องเอาไปปนกันโอ้
เออ เรียกว่าเต็มไปแล้วตุกหนึ่งแล้วเนาะอันนี้มันเล้าของแท้เลยเนี่ย
โอ้ตักน้ำมันต้มเราพี่น้อง แต่ว่าได้คนมาเนาะ
Di tinggal kedong.
โอ้อันนี้แม่น เครื่องอันนี้เนาะ
มึง
อันนี้มันเครื่องพี่น้อง
ยังสี่มื้อ
เครื่องที่ห้างพี่น้อง
กินหั่น
อ่า
อันนี้สิเฮ็ดดงเนาะอันนี้เนาะ นี่กำลังเฮ็ดดง
เห็ดครอบมัน ใช่สลัมมันไอ้วัดอยู่ใส่หลังใด
เคยเมืองห้อมนันดา
นี่มุงทาง
เจ็ดก็เออเมืองห้อม
พี่
อ๋อ สลัมห้องลายบานทุกคนหลังนั้นเนาะ
ม่วนเอิ้นน่ะ อูปักลาย
อยู่สะเนาะ
เอออูปักลาย
นี่ก็
เราถึงก็
เงินหัวหน้า
เออ
เราถึงก็ได้มา
เอิ้นน่ะเอาลุ่มเลาะๆนั่นแหละเอิ้นน่ะ
เรา
เราถึงเลย
เรายังเลาะเรา
หมดโอ้อู้นี่สิไปวางแล้ว
เห็ดครอบกระดงทุกคน
โอ้
เอิ้นอย่าไปเด้อหมดโอ้เนาะ
อยากไป
เออ
เราเมื่อนั่งอยากไป
เป็นเห็ดครอบกระดง
เอาเลาะม่วนโอ้
เออ
เขาเจ้าว่า เอาเมียละไม่นี่ม่วนบ่ม่วนโอ้ซั่นเด้ เป็นไงเบาจะพาสุภาพ
เฮ็ดค่ายบ่เรือว่าเฮ็ดไว้ใช้
แม่
เฮ็ดขายเออ
แม่
เฮ็ดค่าย
มาทำกระดูก
อืม
ค่ายค่ายอันเท่าใดเนี่ย
ตรงนี้ค่ายค่ายอันเท่าใดตรง
หกสิบปลายพันดิ
หกสิบปลายพัน
ไปเท่าใดแต่หนึ่งฮอตเก่าได้ไปน่ะ
นี่นะ
มีหกสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หกสิบสองหกสิบสามนี่แหละ
หกสิบก็ได้ตีพาเอาเงินมาบ่
เออมีแต่เงินโอน
บาทเออ
โอ้
ไรบาท
บ่ได้เงินมาจากเกี่ยว
อ๋ออะไรเงินบาทอีกเนี่ย โอ
อืม้
อยากได้อยู่บ่ได้เอาเงินสดมา
ร้อยเก้า
ให้เงินบาทได้เท่าใด
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบบาท
เออ
เงินกีบเลย
โอ้หลายเออ
กีบนะ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านชายแดนใส่แต่เงินบาทพี่น้อง
โอ้ใส่ซองอันคาบกันเลยเนาะ
อันใดก็เอามาจากไทยมา
เออกันแนวนั้นก็บ่ดีเด้
สองอันจึงดี
เฮ็ดซองอันแนวนี้เนาะครับข้างในข้างนอก
คือว่าสิ่งที่เจ้าเขาเจ้าไปซื้อนี่เป็นเครื่องนึงของถือแล้วก็เกลือเป็นนัวที่ว่าสิ่งที่เฮ็ดบ่ได้
มีไหว้โต๊ะเลยเนาะ
สิ่งที่ว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเองเนาะ
มีไหว้เส้นหนึ่งอยู่เนาะขอมันนี้
บ่มีบ่ได้เกลือน่ะ
เขานี่ เกลือบ่มีบ่ซั่น
อันนี้
เออ
ไม่ไม่
เกลือบ่มีบ่อนบ่นะ
ไม่เฮีย
อันนี้สิเป็น
กระดงฟัดเขาทุกคน
ในเนื้อที่
เขาจะเฮ็ดค่ายเนาะ
เขาเกลือ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทว่าซั่นเด้ร้อยเก้าสิบบาทติร้อยเก้าสิบนะทุกคน
ตุ้มนึงนี่ ตุ้มนึงนี่สิบโล
ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเศร้า
ร้อยสาวน่าร้อยสาวบาทเนาะนี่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 
ไปอุดบันโกนโอ้
แน่นดีทุกคน
สามัคคีใส่กับไผโอ้
ร้อยสาวบาท
สี่ห้าแป้นนั่นลูก
มาถึงบ่ได้เงินสดมาหาเงินสดมาอีซื้อซอยเพิ่นนี่ ที่เพิ่นบ่ให้ติดนี้ติ หุ่นหุ่นนั่นก็เฮ็ด
โทษโทษโทษยากโทษนะกิน ไปกินข้าวอยู่ร่มหันกินน่ะจังขี้ข้านน่ะถ้ามากินอยู่เทิงบ่ข้านแล้วกินข้าวอิ่มแล้วข้านจะรับแล้วอยากนอนแล้ว
อันนั้นก็เฮ็ดกระดง
เมียจักคน
เมียน่ะเมียผู้เดียวแล้วบ่เอาหลายคนจังได๋มัน
เมียน่ะลูก
เออลูกลูกผู้เดียว
เมีย
ถ้ามาเมียจักคนเด้เนาะก็ตอบผู้เดียวว่าเนาะ
เมียจักคนเหรอ
เมียเอาหลายคนบ่ได้จำนวนพกเกอะ
ลูกเมียจักคน
ได้ลูกผู้นึง ลูกสาว
ใช่
อายุเจ็ดปีแล้ว
คือบ่ต้มอยู่บ้านคือมาต้มอยู่ไร่บ่มีเวลาอยู่บ้านเนาะ
อารมณ์เขาเจ้า
นี่เวลาอยู่บ้านโอ้
อ๋อต้มอยู่พี่
อยู่บ้านเขา
การทุกชีวิตของการดำรงชีวิต
สี่ห้าหม้อดิ
นั่นแหละความหมายว่าต้มอยู่พี่นะมันได้เป้ไปไกลนะ
ไกล
ไปแล้ว
รถมาฮอดนี้
ง่ายโอ้
เออ
ทาง
เขาเจ้าน่ะเขาเจ้าขี้ข้านเปบ้านมาพี่
มาฮอดเฮือน
อันนี้เขาใส่อยู่นี้เขาบอกไปบ้านแล้วอันนี้นะ ใส่เฮ็ดนี้เฮ็ดของอยู่ให้อยู่สลามพี่อันนี้นะ
Undang mata enggak mati.
อยู่บ้านเนอะแต่
ชิมไหม ชิมเบิ่งดู
สมมุติขึ้นเฮือนใหม่เนาะ
มา
เนาะ
ผมเอาอยู่นี้
เนาะเลาะ
สลามนี้
จึงเปไปพุ่นเนาะ
Undang mata enggak mati pinyangan deng sana.
เป็นเราคอกเราเขามีโอ้มีฮอดทุกที่เด้อันบ่
ดีเด้
อืม
บ่มีซากตำเขาวะ
มีแหละ
บ่มีแล้วเนาะ
มีแล้วเราสิตำให้เป้านึงนี่ ถามมาสร้างตั้มเขาให้เราตั้มให้บ่
นั่นนั่นเมียงเลย
หลังมันเนี่ยยัง
ต้มเหล้าซ่านกระดงกระเอยค่ายช่วงเวลาว่างๆให้คนช่วงนี้เขาเจ้าห้างไฮแล้วแล้วเนาะรอท้าแต่สิจุดเนาะ เดือนหน้าเดือนไหนมันที่จุดนี่
เดือนสี่
โอ้
ช่วงนี้ก็เจ้าที่ว่าสิสานกระดงนี่ไข่พี่น้องนะ
เกมไอติมิเดียน
ติดนี้ได้บ่
ถ้าเลือดใส่เราไปไข่ ไอ้คอยทำทิศนี้แล้วว่าซั่น ยังแห่งว่าอยู่ใกล้กันอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ไกลว่าไกลอยู่ไกลๆกันท่านหนึ่ง
ย่างชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงคือนี่อันย่างมาแต่บ้านเนาะ
เออไปชมเออตัวฉัน
โอ้มาปามาดงบ่ได้เอาเงินมาโอ้ขันไปนำบ้านนำเมืองก็เอาไปอยู่
<laughs>
เอาไปงั้น ไปซื้อเหล้า
ถือว่าระยะนี้พี่น้องถือว่าว่างจากการทางไร่ทางสวนสิไปอยู่บ้านอยู่ซอง
ตอนคนนอนออกเด้อ
บางครอบครัวก็แล้วบางครอบครัวก็บ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง
มีไก่ต้มบ่
ถือว่าหมู่บ้านนี้ถือว่า
ไก่ต้มบ่แม่นต้มไก่
อาชีพ เลี้ยงสัตว์สำหอง เวลาว่าง
ดกกะไก่น่ะ
อาชีพเสริมแบบนี้พี่น้องสร้าง
ดกอยู่เนาะมันไปป่าเนาะ
อันนี้แหละฝีมือเฮาต้มน้ำพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงได้มา
เบิ่งวิธีการต้มเหล้าพี่น้อง
ไม้อีหน้านี่ไม้เฮียหรือไม้บง
ไปเทิงบนทางเทิงนี่สิเป็นน้ำพี่น้อง
ไม้หกไม้หก อ๋อ
เวลาไอ้
ไม้หกมันก็ได้พลอยบ่แม่นเนาะ
เวลาเอาดังไฟแล้วไอ้น้ำมันสิไปหุ่น ลงไป
เป็นไม่ว่าเนาะไม้หกเนาะ
ตอน
อันนี้แหละเราเข้า
นี้
สี่สิบดีกรี
ยังเลย ยังเลยเป็น
<laughs> กินแล้วเปลี่ยนนิสัยเนาะ
บางจุด
อืม
เราเนาะ คนขี้ไล่ก็เป็นคนงามเวลามองมาเนาะ
มีบางจุด
ทำเลาะก็เป็นทำไอ้เลาะ
มาหก หก
ปีนี้มันเป็นขี้ตายมันเนาะ
ขี่หมดเลย
แค่ดอยเก้าดิบ่มีสิบอนไปห้าหน่อไม้ปีนี้
เป็นอะไร
มันเป็นขี้มัน
อยู่นี่โอ้มันหก เต็ม ตรงนี้ ตายหมด
อีกหลายปีมันสิขึ้นใหม่
สิบไปสาวปี
อืม
ไหม
ก็ไม่เจาะ ก็ไม่เจาะเข้มเข้มเอา
แต่นี่ย่างไปฮอดแถวเดียวนี่ใช้เวลาจักชั่วโมงเจ้าเคยย่างบ่
สามสี่โมงน่ะ
สามสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวจากนั้นเราเลาะ
อ๋อข่อยย่าง
พาทุกคนเลาะเบิ่งบริเวณไกลๆนี่นะทุกคนเนาะไว้เจอกัน
สี่ชั่วโมง
อี พี ต่อไปทุกคน